สวัสดีครับ ผมวัฒนายจวงจาก FA Technical Service ครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักฟังก์ชัน Link Page และการทำ Client ในรูปแบบของเว็บและ Desktop กันครับ มาในส่วนของฟังก์ชัน Link Page กันนะครับ เบื้องต้นให้เราทำการสร้างหน้าขึ้นมา1หน้าก่อนนะครับ หน้านี้ผมจะให้เป็นเพจ1นะครับ ลองทำการวาดตัวอย่างคร่าวๆขึ้นมาก็ได้ครับอันนี้ ครับ ต่อมานะครับ ให้เราไปที่ตรงของ Dynamic ครับ เลือกไปที่ Button นะครับ ลาก Button มาวางนะครับ เปลี่ยนชื่อ Button เป็นเพจ2นะครับ จะสังเกตทางด้านขวามือครับ Command จะใช้เป็นตัวของ Load Display นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยครับ ต่อมานะครับ ทางด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า File Name ตรงนี้เราต้องไปเลือก File Name ของหน้าเพจ2นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการสร้างหน้าเพจ2กันนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำการเซฟตัวของไฟล์เพจ1กันก่อนครับ ไปที่ไฟล์ครับ เราเซฟครับ จากนั้นก็เซฟได้เลยนะครับ ตั้งเป็นเพจ1นะครับ จากนั้นกดเซฟครับ ต่อมานะครับ ให้เราทำการสร้างตัวของเพจ2นะครับ ให้เราเปิดกราฟเวิร์กขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ จากนั้นทำการวาดหน้าจออีกหน้าหนึ่งนะครับ ให้เป็นเพจ2นะครับ ทำการสร้างอีกตัวปุ่มนะครับ เพื่อทำการลิงก์ไปที่เพจ1นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นเพจ1นะครับ ทีนี้ครับ เราทำการสร้างเราก็ทำการเซฟนะครับ คีย์ลัดก็คือ Ctrl S นะครับ ตั้งชื่อเป็นเพจ2นะครับ จากนั้นกดเซฟครับ ทีนี้เราสร้างหน้าจอของหน้าที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเซตในฝั่งของหน้าที่1กันก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เรามาทำการ ลิงก์ตัวของเพจ1กับเพจ2เข้าด้วยกันนะครับ ให้เราไปที่ปุ่มตัวของเพจ2นะครับ เข้ามาตรงนี้ใช้เป็น load display ได้เลยนะครับ จะสังเกตทางด้านล่างนะครับ มีคำว่า file name file name ตรงนี้ก็คือ เราจะโหลด display ของไฟล์ไหนมานะครับ ให้เลือกลูกศรด้านหลังนะครับ ไปที่ browse file เลือกไปที่ของเพจ2นะครับ จากนั้นกด open ได้เลยครับ จากนั้นก็กด save รอบนึงนะครับ แล้วก็ run time ดูนะครับ กดไปที่เพจ2ครับ ก็จะเป็นการลิงก์กับหน้าเพจ1กับเพจ2เข้าด้วยกันนะครับ ต่อมาให้เราทำในส่วนของหน้าเพจ2เหมือนกับหน้าเพจ1ได้เลยนะครับ ก็เข้ามา load display เหมือนกันครับ file name ตรงนี้ก็ browse นะครับ เป็นเพจ1นะครับ จากนั้นก็กด save ครับ แล้วก็ run time นะครับ กลับไปที่เพจ1ครับ ไปเพจ2นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นระหว่างการลิงก์เพจ1กับเพจ2เข้าด้วยกันแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นการทำ Client นะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ รูปแบบแรกนั้นเราจะทำเป็นตัวของ Web Client นะครับ ให้เราเลือกไปที่ไฟล์นะครับ เลือกไปที่ Public นะครับ จะได้ตัว Pop up ขึ้นมา1หน้านะครับ ตรงนี้จะหมายถึงว่าเราจะ Public ตัวหน้าจอที่เราเปิดอยู่นะครับ จากนั้นกด Next ครับ ตรงนี้จะเป็น path ไฟล์ที่หน้าที่เราเปิดอยู่นะครับ เราสามารถเพิ่มหรือลบออกตรงนี้ได้นะครับ add หรือ remove ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเราติ๊กเป็น yes อะครับ หน้าจอที่มีการลิงก์อยู่กับเพจ1อะครับ จะถูก Public ขึ้นไปด้วยนะครับ จากนั้นกด next ครับ ตรงนี้ตั้งเป็น default ได้เลยนะครับ จากนั้นกด next ครับ จะสังเกตว่าจะมีเพจ2ที่ถูก Public ขึ้นมาด้วยนะครับ เนื่องจากเพจ1กับเพจ2มีการลิงก์ด้วยกันอยู่นะครับ จากนั้นกด next ได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็น path ไฟล์ที่ไปเก็บไฟล์ Public นะครับ จากนั้นกด next ครับ User Password ตรงนี้จะเป็นของคอมพิวเตอร์ที่มีการ Public นะครับ หรือเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ จากนั้นก็กด next ได้เลยครับ เมื่อโอเคทุกอย่างนะครับ จากนั้นก็กด close ครับ เป็นการเสร็จสิ้นในการ Public แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการเปิดไฟล์ที่เรามีการ Public ขึ้นไปนะครับ โดยเราจะไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เบราว์เซอร์เป็นตัวของ Google Chrome นะครับ ให้พิมพ์เป็น localhost ครับ /anycast นะครับ /pubdisplay ครับ จากนั้นกด Enter ได้เลยนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ localhost จะหมายถึงเครื่องของที่เราเปิดอยู่นะครับหรือเครื่องตัวเองนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะลิงก์ไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะเปลี่ยนตรง localhost ตรงนี้เป็น IP ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะสังเกตทางด้านล่างนะครับ มีคำว่าเพจ1เพจ2ที่เรามีการ publish ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่เพจ1นะครับ ที่เป็นไฟล์ .gdfx นะครับ จะสังเกตว่าเพจ1ถูก publish ขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถมอนิเตอร์ผ่านตัวของเว็บเบราว์เซอร์ได้แล้วนะครับ เปลี่ยนไปหน้าจอของเพจ2นะครับ กลับมาที่เพจ1นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการทำ Desktop Client นะครับ โดยเราต้องทำการแชร์ไฟล์ก่อนนะครับ โดยไฟล์ที่เราต้องการแชร์นะครับ จะอยู่ที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ สมมุติให้เครื่องนี้เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไปที่ไฟล์ที่เรามีการเก็บตัวของ Graph Work ไว้นะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ของ Link Page ครับ จากนั้นคลิกขวาครับ เลือกไปที่ Property นะครับ ไปที่ Sharing ครับ เลือกแชร์นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ตัวของ Everyone นะครับ จากนั้นกด Add Permission ตรงนี้จะเป็นสิทธิ์ในการเข้าถึงไฟล์นะครับ เป็น read หรือเป็น read write ก็ได้นะครับ ในที่นี้จะให้เป็น read นะครับ จากนั้นกดแชร์ครับ กด done นะครับ แล้วก็ close ครับ ตัดมาในส่วนของเครื่อง Client นะครับ เครื่อง Client เราจะมาลองดูก่อนนะครับว่าโฟลเดอร์ที่เราทำการแชร์ไว้สามารถเข้าถึงได้ไหมนะครับ ในที่นี้ ตัวของ path มันจะเป็น backslash backslash แล้วก็ตามด้วย IP แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ โดยในที่เนี้ครับ ผมจะให้ชื่อโฟลเดอร์เป็น project A นะครับ อันนี้ก็คือสามารถเข้าถึงไฟล์ได้นะครับ ครับ ต่อมานะครับ เราจะมาทำการ setting ตัวของ framework นะครับ Framework ตรงนี้ครับ .NET Client ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนเป็น IP ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ จากนั้นกด save ครับ แล้วก็ close ครับ ตรงนี้ครับ ไฟล์ตรงนี้ครับ ถ้าเราต้องการจะเปิดนะครับ เราต้องมีการลงตัวของ Genesis 64 ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเปิดตัวของไฟล์นี้ได้นะครับ เรามาลองเปิดไฟล์กันดูนะครับ ทำการ runtime นะครับ โดยเนี่ยครับก็จะเป็นการเปิดไฟล์จากเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือเป็นการมอนิเตอร์จากเครื่อง Client ไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ครับ ก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ปกตินะครับ ก็จบมาไปแล้วนะครับ ในส่วนของการทำฟังก์ชัน Link Page และการทำ Client ในรูปแบบต่างๆ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณครับ